สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นานา ไรบีนาบ่นสามี ปีใหม่แต่พฤติกรรมยังเหมือนเดิมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หมั่นออกมาคอยอัปเดตชีวิตให้เราแฟนคลับได้ติดตามกันอยู่เสมอ ซึ่งทั้งครอบครัวนั้นก็เพิ่งที่จะได้กลับมาจากต่างประเทศกันเมื่อไม่นานมานี้ เพราะว่าอยู่ที่นั่นอากาศหนาวทนไม่ไหวเลยชวนบุตรทั้งสองกลับประเทศไทยสำหรับครอบครัวของนานา ไรบีนาและสามีแรปเปอร์หนุ่มเวปริญญาอินทชัย หรือเวไทเทเนียม ที่มีบุตรทั้งสองสุดน่ารักอย่างน้องบีน่าและน้องบรุกลิน แต่ทว่าเพิ่งจะผ่านจะขึ้นปีใหม่มา ก็มีเรื่องให้สาวนานาต้องบ่นสามีแล้วที่ล่าสุดนานาได้โพสต์วิดีโอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นวิดีโอขณะหนุ่มเวกำลังก้มๆเงยๆถ่ายบางสิ่งอยู่ โดยสาวนานาได้แอบบ่นสามีในคลิปประมาณว่าขึ้นปีใหม่แล้วยังเหมือนเดิม ภรรยาไม่เคยกดถ่ายบรรดาสัตว์เล็กๆน้อยๆนี่ชอบมาก นี่ดูดิขึ้นปีใหม่แล้วแทนที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมไม่มีภรรยาแต่งตัวเข้าไปเถอะเซลฟี่เข้าไปมันก็มองไม่เคยจะใส่ใจฉันรับพร้อมกับทิ้งท้ายแคปชั่นเอาไว้อีกว่า ปีใหม่แล้วพฤติกรรมยังเสมอต้นเสมอปลาย และหลังจากที่สาวนานาได้โพสต์วิดีโอดังกล่าวออกไป ไม่ว่าจะเพื่อนพ้องร่วมวงการบันเทิงหรือแฟนๆก็เข้ามากดไลค์คอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ เพราะเอ็นดูในความน่ารักของคู่นี้กันหนักมากเช่นถ่ายสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยดีกว่าถ่ายสาวนะ daddy เอาอีกแล้วแม่ปิดท้ายได้สวยมากกราบลาบปิดท้ายได้ฮาเลยแม่หลับเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ